สวัสดีครับทุกคนในวันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox กันอีกเช่นเคยกับเกมไม่ใช่กับเกมสิเมื่อกี้เพิ่งบอกว่าเป็นเกม Roblox ทุยใน map ที่มีชื่อว่า Escape Zombie Island มันน่าจะเป็นเกาะที่มีแต่ซอมบี้เต็มไปหมดเลยใช่ไหมถ้าเราติดเกาะที่มีแต่ซอมบี้แล้วเราต้องหนีเนี่ยโอ้มันน่ากลัวมากเลยนะมาเรามาดูกันดีกว่าครับว่าในเกมนั้นไม่ใช่ในเกมใน map นี้จะเป็นยังไง ไปมันเหมือนจะมีคนนะครับเป็นเที่ยวบินแล้วมีเหรียญอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยเก็บได้ไหมวะเอ้ยเชี่ยเก็บได้ด้วยวะ ว่าไง นี่เป็นเพื่อนของเรานะใครก็ไม่รู้ <laughs> แต่จะบอกว่าเป็นเพื่อนของเรา โอ้ เอาเป็นว่าไอ้คนนี้มันบอกว่าเราต้องหาทางเข้าทางอื่นๆนะเพราะว่าเราลืมตั๋วหรืออะไรสักอย่างเนี่ยผมอ่านไม่ทัน แต่เก็บเหรียญก่อน <laughs> มันมีประโยชน์อะไรหรือเปล่าวะ เก็บไปก่อนแล้วกัน ใช่ไหม โอ้ยเหรียญเต็มไปหมดฮัลโหลขอเข้าหน่อยได้ไหมครับแต่ผมไม่มีตั๋วนะขอเข้าได้ไหมไม่ได้เหรอเฮ้ยเจอกาดว่ะไอ้กาด เฮ้ยไม่มีตั๋วห้ามเข้าโอ้โหกาดนี่แม่งโคตรโหดเลยอะ ไปทางนี้ได้ไหม <laughs> ไม่ได้นะ มาแหม เฮ้ยโอ้โหมีเหรียญอีกแล้ว โอเคตอนนี้มีพื้นน้ำเปียกแต่น้ำเป็นน้ำอะไรก็ไม่รู้นะทำไมมีศพเพื่อนตายก็ไม่รู้นะ เอ้ยสารเคมีหกนี้อันตรายจริงๆนี่มันสนามบินจริงหรือเปล่าวะนี่ อะ โอ้โหมิมปิ่มมากอะ เพราะพอดีมันยืนบนป้ายเว้ยรอดรอดรอดป้าตัวนายอยู่ไหนถ้าไม่มีเราจะไม่ให้ขึ้นไปนะ โอเค แย่แย่แย่ เฮ้ย โอ้โหบางอันก็เก็บยากนะผมขี้เกียจเสียเวลาที่จะให้ทุกคนไปเก็บเฮ้ย จริงๆแล้วอ่ะ ไอช่องแบ็กเกตตัวเนี้ยผมเห็นแล้วเราต้องไปทางผ่านแต่เราจะไม่ไปผ่านตรงนั้นเว้ยเพราะว่าเราจะเข้าทางนี้ไปเร็วกว่าไถไปเลยเป็นไงไถได้ปะวะ โอเค ครับไม่ไถก็ได้ ไป let's go open เก็บเหรียญ นี่เราอยู่ในห้อง เก็บกระเป๋านะ มีตำรวจอยู่ข้างล่างไม่ใช่ตำรวจยาม มันบอกให้พยายามกระโดดไปตามไอ้โคมไฟ เพื่อไปฝั่งตรงข้ามเว้ยโอ้โหโดดถึงเหรอวะ เฮ้ยจ้ะเฮ้ยถึงเฉย และถึงมันจะมีเหรียญมาล่อข้างล่างเหรอเว้ย ถ้าเรางกก็คงจะโดนแน่นอน จีจีอ่ะนะ นั่นไง เหยียบหัวแม่งเลยแม่งเอ้ยพลาด โง่ๆพลาดแบบโง่ๆจริงๆเลย อึ๊บอึ๊บ อึ๊บมันแหน่นี่มีหลอกอันนึงเรากระโดดข้ามไปเลยปรื๊ดนี่เก็บเหรียญก่อนเก็บเหรียญเก็บเหรียญ checkpoint ฮูเล่ฉันทำได้ โอ้ยตรงนี้เป็นจุดขนสัมภาระนะ แถมมีกาดเต็มไปหมดเลยเราต้อง ไม่ให้พวกเขารู้ตัว โอ้โหกาดแม่งโหด ตัวแตกเลยทีเดียวนึกว่าแบบเฮ้ยอย่าเข้ามา โอเคเรารู้แล้วเรารู้แล้ว แล้วกาดมันไปไหนแล้ววะอ๋ออยู่ตรงนี้เว้ย เราก็รีบไปเลย ปึ๊บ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 มันตามมาไหมไม่ตามว่ะไม่เห็นเว้ย เข้าตรงนี้ได้ไหม ไปจับ เข้าได้แต่ตาย ไม่ เฮ้ยไม่เล่น obby นานนี่เราฝีมือตกหรือไงกันเนี่ย อึ๊บ เฮ้ยโอ้โหมีเลเซอร์เลยเหรอ มันน่าจะไม่ให้เราโดนแน่ๆเลย งั้นเราควรจะไปทางนี้สินะ ไป อ้าว อ๋อทางนี้ จะ จ้า ถือว่าเป็น obby ที่ทำฉากมาสวยพอสมควรนะ ไอ checkpoint แล้ว ไอ้กาดโอ้ยเอ้ยเขาจะบอกว่าขึ้นไม่ได้ปะโต เอ้ยเอ้ยเอ้ยถือ กระโดดข้ามไปไม่ได้เซ่ไอ้กาดโง่ <laughs> โอเค ไปไหนต่อวะ ตามรางนี่เหรอ กระโดดหลบปุ๊บกระโดดปุ๊บกระโดดปุ๊บ เราจะไม่ขี้งกเก็บเหรียญละเดี๋ยวคลิปมันจะยาว มันจะยาวเพราะกูตายดีแหละ <laughs> เฮ้ยมี checkpoint มี checkpoint ไปเกือบแล้วเดี๋ยวแค่นี้เองเหรอ ช่องแอร์ไปได้ไหม ไปได้เว้ยประตูเปิดได้ไหมไม่ได้อันน่า เรามุดช่องแอร์เป็นผีช่องแอร์ทีเดียว นั่นไหนซอมบี้วะ นี่มันบุกสนามบินชัดๆ แล้วเรา อย่างกูจะเก็บเหรียญอีก <laughs> มา เฮ้ยเราขึ้นใต้ท้องเครื่องแล้วเราก็มาถึงเกาะเว้ยไอ้นั่นไงมันมีซอมบี้แล้วอ๋อเครื่องบินตกเว้ยแล้วเราก็รอดมาคนเดียวเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้โหหัวฉันเจ็บมากหัวฉันมีแมวอยู่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ยแล้วเพื่อนของฉันล่ะแกมีเพื่อนด้วยเหรอวะฉันต้องสำรวจที่เกาะนี้บางทีเขาจะอยู่ที่นั่นเอ้ย ไอ้นี่คงไม่ใช่เพื่อนเราหรอก เอาเป็นว่า เรา หลบหินก่อน แล้วค่อยไปค่อยไป นี่มันวิ่งได้ปะวะ เหมือนจะไม่ได้นะ ไป เก็บเหรียญเป็นมาริโอทีเดียว มา ฮึบ ซอมบี้ก็ดูเหมือนจะไม่ไล่เรานะหรือมันกินมังวะกินมังทุกอย่างเลย อึ๊บ ไอ้จ้าไอ้จ้ามอง top view เว้ย มา โอ้ซอมบี้โบกมือด้วย hello hello ไอ้จ้าโอ้โหต่อหน้าต่อตา เราไปตรงนี้ได้ไปตรงนี้ได้ แล้วหินมันโผล่มาได้ไงวะ โอ้ น้ำขึ้นน้ำลงทำให้ หินงอกหินย้อยแถวนี้มันหดไวงั้นเหรอฮัลโหลซอมบี้พวกมันดูน่ากลัวมากและอันตรายฉันต้องระวังมันแต่ก่อนอื่นเอาให้กูรอดจากไอ้ตรงกระโดดกระโดดนี้ก่อนเถอะขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา very good very good โอเค ต้องรีบนะ ต้องรีบต้องรีบ ไปแล้วกระโดดข้ามไปเลยกูไม่เอาอันนั้นแล้ว อุดหลบซอมบี้ก่อน เดี๋ยวมันสนใจกูบ้างไหมเนี่ย เฮ้ยซอมบี้ โอ้โหอยู่ข้างๆเอ้ยผมว่าซอมบี้แม่ง กำลังจะบอกว่าซอมบี้ประกอบฉาก ไม่เป็นไร เฮ้ยเพื่อน คอตกเชียวเมามาเหรอ <laughs> เอ๊ะกูมาทางไหนวะอ๋อนี่มันมียืนแอโรบิกอยู่ข้างหน้าเว้ย เราคือให้เราไม่ต้องไปตรงนั้นว่าง่ายๆ เฮ้ยมันก็ฉลาดนะไม่ยอมตกข้างล่าง โอเคสะพานไม้แล้วก็มีไอ้ไม้นี่มันแตกๆไม่รู้จะตกไปหรือเปล่า อ่ะ อ่ะ มันตกเว้ย แต่ฉากทำสวยนะบอกเลย ไม่ใช่โง่ๆเฮ้ยน้ำนี่มันดูมีพิษนะ ทางที่ดีอย่าโดนมันดีกว่า มันไม่ตายเพราะพิษโดนตายเพราะโดนเสียบ จริง ถ้าจะแหลมขนาดนี้ เฮ้ยชา เฮ้ยชา เฮ้ยตรงนี้มันมีมดเว้ยซึ่งผมว่ามดพวกนี้แม่งมดไม่ธรรมดาเว้ยมันต้องเป็นมดคันไฟอเมซอน โอ้โหตัวแตกแล้วทีเดียวเอาเป็นว่าไม่เป็นรถเที่ยอะไรก็ไม่รู้แต่ตกแตกมาไอ้มดเท่ ข้าจะไปโดนแก่รอบที่2แล้วไม่ใช่รอบ2รอบที่3 <laughs> อัตตาเฮ้ยเดี๋ยวไม่โดนเว้ยอย่ามาโกงไม่ได้นะ คนดีๆเขาไม่โกงกันหรอก ฮึบฮึบ ฮึบ ดังก็โดนไม่ได้นะบอกเลย เราจะไปข้างนี้ก่อน อ่าฮะแล้วเราข้ามช็อตไปเลย แล้วอ๋อขึ้นเนินนี่นะ เราจะปีนขึ้นไปทำไมวะ เพื่อนมันคงไม่โดดขึ้นมาบนนี้หรอกนะ อาจารย์ตาเกือบเกือบเกือบ เราควรจะถ้าเจอเพื่อนควรจับเพื่อนแดกเลยไหม <laughs> มันจะขึ้นมาทำไมวะ ฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบ โอเคไอ้เถาวัลย์นี้ผมว่ามันก็คงไม่ใช่ของประดับฉากแน่นอนนะ มันคงเป็นเถาวัลย์มีพิษมีพิษร้ายแรงมาก จามเอ้ยแต่โดนแล้วตัวเขียววะเฮ้ยรู้ว่าเถาวัลย์นี้เป็นสาเหตุที่ทำให้คนเป็นซอมบี้วะ เป็นไปได้นะเว้ย เดี๋ยว โดดพ้นปะวะ พ้นเว้ย มาโอ้โหอันนี้ มันไกลมากเว้ย ผมรู้แล้วมันจะให้เรากระโดดไปไอ้ขอบนี่งั้นเลย โชว์เหนือเป็น step rain เว้ย มา ฮึบ ฮึบฮึบ step rain easy จริงเฮ้ยมันบอกให้ลงว่ะโอเคใช่เจอละ เราลงไปตรงนี้ สถานที่นี้มันอันตรายมากๆเลย ขนาดรู้ว่าอันตรายแม่งก็ยังกระโดดเข้ามานะ โอเค มา อึ๊บปะเอ้ย เอ้ยมันให้เราปีนปะวะ ใช่ โอเค เจอแรน โอเคทางไหนวะ ทางนี้เหรอ โอเคถูกต้องแล้วมาทางนี้วิชาเดี๋ยวดูก่อน โอเครีบไปโดยด่วนรีบไปโดยด่วน ฟึบฟึบนี่ step rain มา ไม่ตรงนี้ปีนได้ ปีนได้แล้วไง โอเคมันมีทางไปตรงนั้นมาเว้ย มันจะขึ้นไปไหนวะ เพื่อนเองไม่มาวันนี้หรอกจริง อึ๊บอ่า อึ๊บอ่า อึ๊บอ่าอ๋อทางนี้ทางนี้ทางนี้ ตกข้างล่างทีนี่แซดนะกระโดดไปที่ zipline ได้เลยดูน่าสนุกจริงจริงเหรอวะนี่เองคิดว่ามันน่าสนุกเหรอวะบางทีเพื่อนของเราจะอยู่ที่ ช่องแคบนั่นไอ้ไม่ใช่ช่องแคบเป็นถ้ำ แล้วใครมาผูก zipline เอาไว้ zipline มันให้เดินใช่ไหมเนี่ย อ๋อ เย็ดสไลเดอร์ลงมาเลย แล้วเราก็ลงไปในถ้ำไอ้คิดว่าเพื่อนเองอยู่ในนี้จริงเหรอวะเนี่ย ไอ้ยาเล่นแบบ side scroll ว่ะ เยี่ยมไปเลยนี่มันโคตรพ่อโคตรแม่จะอันตรายเลยนะเราว่าถ้ำเนี่ยอันนี้เนี่ย เออรู้แล้วก็ยังจับอ่ะ มันมอง side scroll เว้ยแต่มันมีตกข้างๆได้อีกโอ้โห คุณพระ โดดตรงๆละกัน โดดตรงๆละกัน อ้าว เห็นตรงนี้ไหมเห็นพื้นนี่ไหม ไม่ธรรมดาแน่นอน บอกเลย จริง แล้วมันก็บังมองไม่เห็นด้วย ฮึดโอ้โอเค เอ้ยนี่เพื่อนเหรอไม่ใช่ใครก็ไม่รู้ กระโดดไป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 แบบเร็ว ไปเร็ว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 โอเคตามหินไป ตกลงข้างล่าง checkpoint easy นะ อุ๊ยอุ๊ยมันจมได้ด้วย โอเค โอ้โหเพื่อนเพื่อนเองจะมาอยู่ในที่ และตัวละครกูสูงด้วยโอ้ แม่งโดดจากชิบหายถ้าหลายคนเห็นคลิปผมเนี่ยจะรู้เลยว่าไอ้ที่มันโดดอย่างเงี้ยเนี่ยมันเป็นอะไรที่ผมแล้วแม่งโคตรจะเกลียดเลย เพราะมันติดไอ้แมวบนหัวผมเว้ย <laughs> มันจะไม่ผ่านเพราะไอ้ติดไอ้แมวบ้าเนี่ยนะ เฮ้ยได้แล้วเว้ยฮึบเออได้แล้วเว้ยฮึบเออ อึบเออ เออ มา อึบอะไรก็ได้ ขอ checkpoint ก่อนไม่เอาไอ้โดดอะไรเมื่อกี้แล้ว โอเค เฮ้ยเจอซอมบี้ยักษ์เว้ยแล้วเพื่อนของเราก็โดนจับ Big Evil Zombie น่ามันมนุษย์คนอื่นเนี่ยเหรอน่ากินจังเลย มาเป็นดินเนอร์กับฉัน ช่วยฉันด้วย เจ้าซอมบี้ยักษ์นั่นมันจับฉันไว้ในกรง โอ้โห แล้วอะไรคืออ๋อมีสวิตช์เว้ย มันมีสวิตช์ที่เสาไฟฟ้าเราต้องไปสับมัน เจ้าต้องไปสับคันโยกสามไฟนั่นเพื่อปลดปล่อยฉันและฆ่ามัน เพื่อนมันก็ฉลาดนะรู้อีกว่าสับคันโยกแล้วมันจะฆ่ามันได้ ไปโอ้โห โอ้โหเขาบอกว่าไปมันหดเลยเว้ย ไป let's go let's go let's go โหลดแบบสเปรนไม่ต้องพักเลยทีเดียว สับร่างอุ้ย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  สับร่าง เรียบร้อยนี่ไฟช็อตไฟช็อตไฟช็อต แล้วไงต่อให้ไปทางไหนวะ โอเคเราลงมาตรงนี้ได้แล้ว แหมไอ้เพื่อนนี่แม่ง น่าปวดกระบาลจริงๆ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบ สับไฟ เอื้อ ซอมบี้โดนไฟช็อตเว้ย เราไปดูมันใกล้ๆได้ไหมเหมือนทัวร์ ฮัลโหลโอ้โหนี่ครับซอมบี้โอ้โหได้หน้าปกคลิปแจ๊ะเพื่อนแม่งโดนจับอยู่โอ้ซอมบี้แม่ง จะปวดรถร้าวเอ้ย กระโดดไปตามหินอ๋อโอเค ฮึบ ฮึบแล้วก็สับคันโยก ซอมบี้มันโดนไฟดูดเว้ย แล้วเพื่อนก็ออกมาได้เดี๋ยวเพื่อนล็อกกูด้วยเพื่อนกันไม่ใช่เหรอโอเคโอเคโอเค โอเคโอเคโอเคแล้วเราเข้าไปอยู่ในกรงแทน <laughs> ไปเพื่อนมันหนีไปทางข้างหลังเว้ย นี่ไงนี่ไง checkpoint โอ้ยังจะมี checkpoint ว่ะ ขอบคุณมากนะที่ช่วยฉันกระโดดไปที่เรือเถอะแล้วนี้เอาไปจากเกาะบ้าๆดิฉันเริ่มไม่ไหวจะแล้ว เฮ้ยหรือว่ามันเอ๊ะว่ามันไม่ธรรมดาแล้วนะไอ้นี่ เพื่อนมันจะเป็นซอมบี้แล้วกัดเราบนเรือปะวะ เอาเป็นว่าหนีก่อนแล้วกัน อึชอึช อึช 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 อึชโอ้โหคุณนี่ก็สเต็ปเลนกันนะเนี่ย ขึ้นเรือได้แล้วแล้วอย่า โอ้โหแล้วเราก็ผ่านแล้วนะครับเราก็พ้นเราก็พาเพื่อนออกมาได้แต่ว่าเราก็อยู่บนเกาะปลายทางอยู่ดี <laughs> แต่มีซอมบี้เต้นเต้นแดนๆอยู่ตรงนี้ด้วยปั๊มทับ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  เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับด่านนี้ก็สนุกพอสมควรเลยถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามก็จะได้กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันด้วยจะได้พลาดคลิปใหม่ๆกันสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไปครับบ๊ายบายติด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 โอ้โหมันไม่แค่แดนโคตรอะ